บทที่แปดสิบหก ข่าวเช้าโชว์ หลี่หลานรั่วไม่ค่อยสนใจเครื่องประดับของผู้หญิงเท่าใดนัก แต่กลับสนใจจี้หยกที่ซีหยุนจือให้ลูกจ้างในร้านถือตามขึ้นมา นางหยิบมาพินิจพิเคราะห์อยู่นาน เมื่อซีหยุนจือเห็นดังนั้นจึงถามว่า คุณหนูหลี่ ร้านของข้ายังมีจี้หยกสำหรับสุภาพบุรุษอีกหลายชิ้นที่ยังไม่เคยให้ใครได้ชม คุณหนูอยากลองชมหรือไม่ หลี่หลานลั่วแววตาเป็นประกายด้วยความดีใจ แต่ก็ยังคงสงวนท่าทีแล้วตอบว่า ถ้าอย่างนั้นก็รบกวนฮูหยินด้วย หลานลั่วอยากลองชมสักหน่อย ซีหยุนจือจึงบอกให้ลูกจ้างนำสินค้าที่วางอยู่ตรงหน้าไปเก็บ และให้ยกถาดไม้ที่มีผ้ากำมะหยี่สีดำคลุมอยู่ออกมาสองถาด บนถาดมีหัวเข็มขัดทำจากหยกที่ดูสง่างามและมีลวดลายประณีตอยู่หลายอัน หลี่หลานลั่วถูกใจเข็มขัดหยกรูปมังกรคู่ จึงพูดขึ้นว่า ของชิ้นนี้สวยเหลือเกิน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือไม่ ซีหยุนจือคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงสั่งลูกจ้างให้วางของไว้ แล้วออกไป ในห้องรับรองจึงเหลือเพียงสองคน จากนั้นนางก็หยิบถ้วยน้ำชาขึ้นจิบและพูดเสียงเรียบ คนที่คุณหนูหลี่พูดถึง คือคุณชายสีใช่หรือไม่ หลี่หลานลั่วนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็หน้าแดงด้วยความอาย ซีหยุนจือรู้สึกที่ตนได้คาดเดาไว้ นั้นถูกต้องแล้ว ทำให้นึกเสียดายเหลือเกิน ที่หญิงสาวผู้งดงาม และคุณสมบัติเพียบพร้อมอย่างหลี่หลานลั่ว ไปต้องตาต้องใจคนอย่างซีหยุนได้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายก้มหน้าไม่ตอบอะไร แต่ใบหน้ากลับแดงก่ำถึงหู ซีหยุนจือก็มั่นใจว่าหลี่หลานรั่วเริ่มหวั่นไหวกับซีหยุนแล้วจริงๆ ซีหยุนจือวางถ้วยน้ำชาลง พูดกับหญิงสาวตรงหน้าอย่างตรงไปตรงมา คุณหนูหลี่ ข้ามีเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าควรจะบอกท่านดีหรือไม่ หลี่หลานรั่วยังคงประคองหยกชิ้นนั้นเอาไว้ในมือ กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา เชิญฮูหยินพูดเถิด คุณชายสีมีชื่อเต็มว่าซีหยุน เป็นพี่ชายของฮูหยินผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย เขาอายุยี่สิบห้า ข้าพูดถูกต้องหรือไม่ หลี่หลานลั่วยังคงก้มหน้าไม่ตอบอะไร ซีหยุนจือจึงพูดต่อไป เขาไม่ได้เป็นเพียงพี่ชายของฮูหยินผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายเท่านั้น เพราะถ้านับตามลำดับญาติแล้ว เขาก็เป็นพี่ชายของข้าเช่นกัน ข้ากับฮูหยินของท่านผู้ตรวจการล้วนเป็นคนของตระกูลสี ก่อนหน้านี้ข้าเคยอาศัยอยู่ที่เมืองรั่วหยางด้วยกัน เรื่องนี้คุณหนูอาจจะยังไม่รู้ หลี่หลานลั่วทำหน้าเหมือนเพิ่งนึกออก จ้องหน้าซีหยุนจือครู่หนึ่งแล้วถามว่า ที่ฮูหยินพูดเรื่องนี้กับข้าต้องการจะบอกอะไรหรือ ซีหยุนจือเห็นนางกำหยกในมือแน่นจึงตอบตามตรงว่า ข้าจะบอกว่าคุณชายสี่ไม่เหมาะกับท่านเขาไม่ใช่คนดีแม้แต่น้อย เมื่ออีกฝ่ายได้ยินซีหยุนจือพูดอย่างนั้นก็หน้าถอดสีทันทีผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้พูดด้วยความโมโห ปูหูหยินข้าให้เกียรติในฐานะที่ท่านมีอายุมากกว่าข้า แต่ถ้าท่านยังพูดจาใส่ร้ายคุณชายสีเช่นนี้ แล้วคงไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก คุณชายสีเป็นคนมีความสามารถปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ เขายังบอกข้าว่าเมื่อถึงเดือนสองนี้หากเขาสอบผ่านเขาจะไปสู่ขอข้าถึงจวนเสนาบดี ท่านก็เป็นคนตระกูลสีเช่นกันทำไมถึงพูดจาใส่ร้ายพี่ชายตนเอง จิตใจทำด้วยอะไร ข้าขอลาก่อนแล้ว เมื่อหลี่หลานลั่วพูดจบก็เดินออกไปจากร้านพร้อมกับสาวใช้ของตนโดยไม่หันกลับมามองอีก ซีหยุนจือยืนอยู่ริมหน้าต่างในห้องรับรองชั้นสอง มองหญิงสาวที่เดินจากไปอย่างเร่งร้อนพร้อมถอนหายใจ นางคงทำดีกับคนไม่ขึ้นจริงๆซูอุตส่าห์พูดความจริงและเตือนด้วยความหวังดีแต่คนฟังกลับรับไม่ได้ ซีหยุนบอกว่าหากเขาสอบผ่านจะไปสู่ขอแม่นางหลี่หลานลั่ว ถ้าหากเขาสอบไม่ผ่านเล่า หรือแท้จริงแล้วซีหยุนพูดก็เพียงต้องการอาศัยเส้นสายและบารมีของท่านเสนาบดีฝ่ายซ้ายช่วยให้ตัวเองสอบผ่านใช่หรือไม่ แม้ว่าซีหยุนจะไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมดและถึงนางจะไม่มีสิ่งใดมายืนยัน ว่าซีหยุนไม่ได้รักแม่นางหลี่หลานลั่วอย่างจริงใจ ทว่าเรื่องที่ซีหยุนจือมั่นใจแน่ๆก็คืออีกไม่เกินสามเดือนแม่นางหลี่หลานลั่วจะต้องเสียใจเพราะเรื่องนี้อย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไร ชุดเครื่องแบบของปู้ฐานถูกตัดเย็บอย่างเร่งรีบ เพื่อให้ชุดเสร็จโดยเร็วที่สุด ช่างตัดเสื้อต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยก็ถูกส่งมายังบ้านตระกูลปู้ทว่ามีเพียงซีหยุนจือที่อยู่รับหน้าและรับเครื่องแบบนั้นไว้ นั่นเพราะปู้ฐานมักจะพาลูกไปเที่ยวเล่นนอกบ้านทุกวัน หลังจากเขากลับมาถึงบ้านหญิงสาวก็ขอให้ลองชุดให้ดูแต่กลับถูกเขาปฏิเสธอย่างเย็นชา ตั้งแต่ปู้ฐานกลับมาเสี่ยวอันก็ไม่ได้ติดมารดาเหมือนแต่ก่อนแต่เปลี่ยนมาติดพ่อแจ มีหลายครั้งที่บรรดาขุนนางมาเยี่ยมเยียนปู้ฐานถึงที่บ้านแต่เสี่ยวอันก็ไม่ยอมแยกจากพ่อเขาจึงต้องพาเสี่ยวอันไปร่วมวงสนทนากับบรรดาแขกเหล่านั้นด้วย เมื่อใกล้สิ้นปีร้านหนานเป่ยก็คึกคักทุกวัน สินค้าประเภทผ้าและเครื่องประดับขายหมดเกลี้ยงในเวลารวดเร็ว หากไม่ใช่เพราะก่อนหน้านี้ซีหยุนจือนัดกับเรือสินค้าที่ท่าเรือซานตงไว้หลายลำ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีสินค้าพอขาย ในวันนี้พระชายาจี้มาเยี่ยมชมสินค้าที่ร้านของซีหยุนจือ นางจึงพาพระชายาขึ้นไปยังห้องรับรองชั้นสอง ตั้งใจจะชวนอีกฝ่ายสนทนาระหว่างเลือกดูสินค้า ทว่าการมาครั้งนี้ของพระชายาจี้ดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ขณะซีหยุนจือรินน้ำชาให้จึงถามว่า ช่วงนี้มีเรื่องดีอะไรหรือเพคะ พระชายาจี้วางกำไลหินลงบนโต๊ะ ยิ้มบางๆที่มุมปาก ทำสีหน้าเหมือนจะบอกว่าข้ามีเรื่องจะมานินทาให้เจ้าฟัง จากนั้นก็กระดิกนิ้วชี้ เรียกให้ซีหยุนจือเข้ามาใกล้ ซีหยุนจือนึกแปลกใจกับท่าทีมีเลสไนของพระชายา แต่ก็ยังโน้มตัวเข้าไปหา พระชายาจี้พูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามกลั้นหัวเราะไว้อย่างเต็มที่ บุตรสาวเสนาบดีหลี่ปู้ไปนอนกับผู้ชาย หนำซ้ำยังถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยล่ะ ซีหยุนจือได้ฟังก็รู้เหตุผลที่ทำให้พระชายามีสีหน้าอย่างนี้ ก็คงมีแต่เรื่องของสตรีชั้นสูงเท่านั้น ที่ทำให้นางตื่นเต้นได้ขนาดนี้ ซีหยุนจือจึงถามต่ออย่างสงสัย จริงหรือเพคะ กับใครกัน เหตุใดจึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวเช่นนี้ พระชายาจี้เหมือนจะรอคำถามนี้อยู่แล้ว จึงรีบตอบ บุรุษผู้นั้นเจ้าก็รู้จัก เขาเป็นพี่ชายของซีหยุนเจิง ก็น่าจะเป็นพี่ชายของเจ้าด้วยกระมัง ซีหยุนจือได้ยินก็ชะงักมือที่กำลังรินน้ำชา ถามอย่างประหลาดใจ ซีหยุนหรือ พระชายาจี้รับการน้ำชาจากนาง แล้วรินให้ตัวเองพร้อมกับพูดต่อว่า ข้าไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไร รู้เพียงว่าเขาเป็นพี่ชายของซีหยุนเจิง และเรื่องเพิ่งจะเกิดขึ้นวันนี้นี่เอง ไต่เท้าอียังถูกเสนาบดีหลี่ปู้เรียกไปถามถึงจวนเลยทีเดียว ซีหยุนจือถอนใจเบาๆ นางคาดการไว้แล้วว่าไม่ช้าก็เร็วซีหยุนจะต้องสร้างปัญหาและนำความเดือดร้อนมาให้ เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะทำตัวโดดเด่น เพื่อจะได้เป็นที่ต้องตาต้องใจคุณหนูทั้งหลายในเมืองหลวง เขาวางท่าเป็นสุภาพบุรุษ แล้วหว่านเสน่ห์ผู้หญิงทุกคนที่พบเจอ แสดงให้เห็นว่าตนสามารถรับผิดชอบทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ทำไมเขาไม่คิดบ้างว่าคุณหนูเหล่านั้นต่างก็มาจากตระกูลใหญ่ นี่เขาคิดว่าพวกนางเป็นเพียงสาวชาวบ้าน ที่เมื่อมีความสัมพันธ์เกินเลยแล้ว จะหนีไปได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ แล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรอีกเพคะ ถึงตอนนี้ซีหยุนจือเข้าใจแล้วว่าเหตุใดพระชายาจี้จึงดูตื่นเต้นนัก นั่นเพราะทำให้อีกฝ่ายอวดได้ว่ารู้เรื่องทั้งหมดมาอย่างดี พระชายาจี้ยักไหล่แล้วตอบว่า ข้าได้ยินมาอีกว่าท่านเสนาบดีก้นด่าใต้เท้าอียกใหญ่ แล้วสั่งให้เอาตัวซีหยุนกลับไป ส่วนซีหยุนก็ถูกซ้อมจนสะบักสะบอม ข้าก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกเจ้านี่แหละ เรื่องบุตรสาวเสนาบดีลักลอบได้เสียกับผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน กลายเป็นข่าวที่ถูกโพธนาไปทั่วเมือง ซีหยุนจือเคยเจอคุณหนูท่านนี้ในงานเลี้ยงเพียงหนเดียว นางดูมีกิริยามารยาทเรียบร้อย ท่าทางสงบเสงี่ยม คิดไม่ถึงว่าจะทำเรื่องอย่างนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องเสื่อมเสียที่สร้างความอับอายได้ขนาดนี้ กลับถูกแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไม่มีใครพยายามปกปิด เรื่องฉาวโฉ่ที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าทางฝ่ายเสนาบดีย่อมไม่ยอมให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไป พวกเขาย่อมทำทุกวิถีทาง เพื่อปกปิดเรื่องราวทั้งหมด แต่ข่าวลือก็ยังเล็ดลอดออกจากจวนได้อย่างน่าประหลาด ดังนั้นเรื่องนี้ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆ ส่วนจะเป็นฝีมือใครก็คงเดาได้ไม่ยาก เพราะหลังจากที่ข่าวนี้ถูกลือได้ไม่นาน ก็มีข่าวใหม่พูดกันหนาหูว่า บุตรสาวเสนาบดีหลี่ปู้กำลังจะแต่งงาน ครั้งนี้นับว่าซีหยุนเดินหมากได้ดีทีเดียว ตอนแรกก็หลอกให้ฝ่ายหญิง ทั้งรักทั้งหลงจนยอมพลีกายให้ ครั้นพอได้สมความปรารถนา และเมื่อมีคนมาเห็นเข้า ก็ยอมรับโทษแต่โดยดี คงเพราะคิดว่าอย่างไรเสีย ตนก็เป็นถึงพี่ชายของฮูหยินท่านผู้ตรวจการ อย่างมากก็แค่โดนเฆี่ยนตี แต่คงไม่ถึงกับฆ่าให้ตาย ในเมื่อเป็นอย่างนี้ เขาก็มีเวลามากพอที่จะปล่อยข่าวลือ จนในที่สุดเรื่องทั้งหมดก็ลงเอยเช่นนี้ เรื่องฉาวโฉ่ที่เกิดขึ้นกับซีหยุน นอกจากจะไม่ทำลายชื่อเสียงของเขา ยังทำให้เขาสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พาตัวเองเข้าไปถึงในจวนเสนาบดี พอขอรับโทษทันทีที่ได้รู้ข่าว และยังเสนอตัวจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น โดยการแต่งงานกับฝ่ายหญิง แม้จะโกรธเพียงใด แต่ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ที่ค้ำคอ ท่านเสนาบดีก็จำต้องรีบแต่งบุตรสาวโดยเร็ว ดีกว่าปล่อยให้ข่าวลือทำลายชื่อเสียงไปมากกว่านี้ หนำซ้ำยังกลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน ให้หัวเราะเยาะเอาได้ จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ